โอ้ตัวนี้ท้องป่องเลยเนาะ
มันไอ้ท้องแฝด
ครับท้องแฝด
จ้ะ
ใกล้ละตอนแรกเลยคุณป้าเริ่มเลี้ยงนี่กี่ตัวครับ
สามตัวแม่ลูก
สามตัวแม่ลูก
สาเนี่ยแม่ สามแม่แล้วก็มีลูกติดมาตัวนึง
ครับ
นะแล้วฉันก็เลี้ยงมันเรื่อยมันก็ออก
อ๋อเลี้ยงมาเรื่อยเนาะ
มันออกแฝด
ครับ
ออกแฝดมั่งออกเดี่ยวมั่ง
ทีละตัวทีละตัว
ไอ้นี่มันจะแย่ง
ครับ เราต้องให้เขากี่เวลาครับเนี่ย
ให้สองเวลา เช้ากับเย็น
นมนี่เนาะ
จ้ะ
ป้าเลี้ยงมานานยังครับ
สี่สี่ปีนี้เนี่ย
สี่ปีนี้แล้ว
จ้ะ แต่ว่าเลี้ยงก็ขายไปเรื่อย
เลี้ยงแล้วขายไปเรื่อย
จ้ะขายตัวผู้
ครับ
ตัวเมียมั่งตัวผู้มั่ง
แล้วเราเลี้ยงลูกเขานี่กี่เดือนได้ขายครับ
ตัวผู้อะนะตัวผู้ก็ประมาณสามเดือนถึงสี่เดือน
ครับ
จ้ะ แต่ตัวเมียเราก็เลี้ยงไว้ขายก็ขายแพงกว่าตัวผู้
อ๋อเลี้ยง
ตัวผู้เขาซื้อเป็นกิโล
ครับ ตัว
กิโลละ ร้อยหรือร้อยห้าบาทร้อยสิบบาท
ครับตัวเมียก็ขายเป็นแม่พันธุ์ไปเนาะ
จ้ะตัวเมียก็ขายไปตัวละสามพันสี่พัน
ครับอาหารที่ให้เขานี่คืออะไรครับเนี่ย
กระถิน กระถินมั่งหญ้ามั่งมันก็กินกล้วยก็กินต้นกล้วยก็กิน
อ๋อกฐินเป็นกฐินสับเนาะ
จ้ะกระถินสับ แล้วถ้าเราไม่สับเราก็แขวนเนี่ยแขวนอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วตอนนี้มันก็ กินแล้วเราก็เก็บ ทิ้ง
ครับ ก็คือว่าเราสับให้เขาเขาจะได้กินง่ายๆนะครับเนาะ
จ้ะ อย่างเงี้ยมันหน้าแล้งอ่ะมันกินง่ายแต่หน้าฝนนะมันมันไม่ชอบสกปรก
ครับ
ถ้าโดนน้ำโดนอะไรมันก็ไม่กิน
ตัวนี้ท้องหรือเปล่าครับ
ตัวนั้นท้อง ท้องแฝด
อืม ครับครับ ตอนแรกเลยคุณป้าเริ่มเลี้ยงนี่กี่ตัวครับ
สามตัวแม่ลูก
สามตัวแม่ลูก
สาเนี่ยแม่ สามแม่แล้วก็มีลูกติดมาตัวนึง
ครับ
นะแล้วฉันก็เลี้ยงมันเรื่อยมันก็ออก
อ๋อเลี้ยงมาเรื่อยเนาะ
มันออกแฝด
ครับ
ออกแฝดมั่งออกเดี่ยวมั่ง
ตอนแรกเลยคือไปได้มายังไงครับแพะ
อ๋อลูกชายก็ซื้อมาเลี้ยง
ลูกชายเขาซื้อมาเลี้ยง
จ้ะ เลี้ยงมาแล้วก็เอามาให้ฉันเลี้ยง
อ๋อ
ซื้อมาสามแม่แค่นั้นแหละ
ครับ ตั้งแต่สี่ปีที่แล้วเนาะ
จากสี่ปีปีนี้เนี่ย
ก็คือคุณแป้คุณป้าเลี้ยงมานี่เจอปัญหาอะไรไหมบ้างครับในการเลี้ยงแพะ
ก็ไม่เป็นไรนะยาฉันก็ไม่ค่อยได้ไม่ได้ฉีด
ยาไม่ค่อยได้ฉีดเลย เป็นพยาธิเป็นอะไรไหมครับ
ยาพยาธินี่ฉีดแต่ว่าไม่ได้ฉีดนะปีนึงก็ฉีดทีเดียวเนี่ย
โอ้ครับ
แล้วก็ไม่เป็นโรคไม่เป็นอะไรไม่เห็นเป็นอะไรเห็นเลี้ยงอ่ะ
ไม่ค่อยเป็นโรคเลย เลี้ยงแบบยืนโรงนี่เนาะ
อ่า เลี้ยงอย่างนี้เนี่ยแล้วก็เอาหญ้าให้กินเกี่ยวให้กินอย่างเงี้ย
ครับ อาหารที่ให้เขากินเลยนี่มีอะไรบ้างครับ
ก็มีกระถินนะส่วนใหญ่
กฐินส่วนใหญ่
จ้ะแล้วก็หญ้าเนี้ยหญ้าเลเฟียที่ปลูกไว้เนี่ย
ครับ
ออกใหม่
ตัวไหนออกใหม่ครับ
หญ้าที่แต่ออกจะสองเดือนแล้วอันเนี้ย
จะสองเดือนละ
จ้ะ เนี่ย
แล้วคุณป้าเตรียมนมอะไรไว้ไว้ให้เขาครับเนี่ย
ไม่อันนี้นม <laughs> เอ้ยมันออกลูกแฝดแล้วมันไม่เลี้ยงแล้วฉันก็ซื้อนมวัวแดงมาให้มันกิน
อ๋อ เป็นวัวแดงเนาะ
จ้านมวัวแดงวัวแดงจืดนะ
วัวแดงจืด
ทำมื้อหวานไม่ได้หรอกท้องเสีย
บาดไม่ได้เนาะ
ท้องเสีย
ท้องเสีย
จ้ะ แต่ที่คอกนี้ไม่เป็นอุ้ย
อ๋อ ทีละตัวทีละตัว
ไอ้นี่มันจะแย่ง
ครับ เราต้องให้เขากี่เวลาครับเนี่ย
ให้สองเวลา เช้ากับเย็น
นมนี่เนาะ
จ้ะแต่จะทิ้งทิ้งได้แล้วแต่สงสารมันให้มันกินก่อน
ครับ ได้กี่เดือนแล้วครับเนี่ย
อันนี้จะได้ จะได้สองเดือนแล้วแต่มันออกเล็ก
ตัวนี้จะได้สองเดือนละ
จ้ะเนี่ยมันออกไล่กันหมดนี่เนี่ยแต่มันกินนมแม่มันมันตัวใหญ่ไหว
ครับ
อันนี้มันกินนมอันนี้มันเลยไม่ค่อยตัวใหญ่
อ๋อ คุณป้าก็จะป้อนอย่างนี้ทุกวันเนาะ
จ้าฉันจะป้อนเช้าเย็นทุกวัน
เช้าเย็น ครั้งละกล่องมั้ง
วันสามเนี่ยเวลาสองกล่องสามกล่อง
เวลาหนึ่งสองกล่องสามกล่อง
เนี่ยตอนเนี้ยกินสามกล่อง
แม่มันไม่เลี้ยงเนาะ
แม่ไม่เอามันออกลูกแฝดแล้วมันเอาตัวเดียว
ครับ คุณป้าเลี้ยงยืนโรงในพื้นที่กี่ไร่ครับเนี่ย
งานสองงานได้มั้งงานงานกว่าๆนะ
สองงาน งานกว่าๆเนาะ
จ้ะ เอา
เลี้ยง เลี้ยงแล้วไม่ค่อยเจอปัญหาอะไรเนาะป้าเนาะ
ไม่เจอแล้วไม่เคยมันไม่ป่วยไม่เป็นไรอ่ะ
ครับ
จ้ะ มันเลี้ยงมาก็ไม่ได้ฉีดยาไม่ได้อะไรมันปล่อยมันธรรมชาติ
อืม
แต่ก็เลี้ยงกระถินมันชอบกินกระถินเยอะ
ครับ คุณป้าเลี้ยงมาสี่ปีเนาะครับเนาะ
จ้ะปีสี่ปีปีนี้เนี่ย
ขยายถือว่าได้ขยายได้เยอะมากเนาะ
จ้ะ
แล้วก็ขายไปด้วย
ขายไปเรื่อย
ครับ ปีนี้เขาให้ลูกเยอะไหมครับ
ปีนึงก็ออกสองครั้ง
ออกสองครั้ง
จ้ะ มันออกสองครั้งแล้วแต่มันจะออกแฝดมั่งไม่แฝดมั่ง
ครับ อืมโอ้ตัวนี้ท้องป่องเลยเนาะ
มันตัวนั้นมันแฝดมันคลอดไอ้ท้องแฝด
ครับ ท้องแฝด
จ้ะ
ใกล้ละ
ใกล้จะคลอดแล้วนะ
โอ้ ป้าก็ทำโรงเรือนแบบง่ายๆเลยเนาะ
ลูกชายทำให้ก็เอาง่ายๆเราไปลงทุนเยอะก็ไม่ได้หรอกแบบแพะเราน้อยเราก็ค่อยๆเลี้ยงไปดูแลมันดีๆไม่เป็นไร
ครับ
ที่เขาลงทุนเยอะนะมันก็ไม่ค่อยได้ทุนทั้งก่อนหรอก
ครับ
อย่างนี้เรายังว่าเออเลี้ยงไปธรรมชาติเราอะต้องเลี้ยงแบบเราพอดูมันได้ไม่ให้มันเป็นไรแค่นั้นแหละ
ครับ
แต่ดู
<laughs>
<laughs> จะกินนม
กินนม
โอ้ย
แล้วเราเราต้องให้นมเขาอย่างนี้นานไหมครับ
ไม่พอเขากินหญ้าดีได้กินได้หญ้าแล้วก็เราก็ปล่อย
อ๋อ กินหญ้าได้แล้วก็ปล่อย
จ้ะ นี่มันยังไม่ค่อยกินหญ้า
ครับ ป้าก็เลี้ยงเองดูแลเองเนาะครับเนาะ
จ้ะฉันดูเองตัดหญ้าเองอะไรเองหมดแหละ
อืม ไม่ได้ปล่อยไร่ทุ่ง
ไม่ได้ปล่อยกับเขาหรอกมันไม่มีที่ปล่อย
เลี้ยงยืนโรงแบบนี้ก็โตได้เนาะครับป้าเนาะ
โอ้เราเลี้ยงมันอิ่มมันโต
ครับ
เนี่ยแป๊บเดียวมันก็โต แต่เต็มที่นะสี่เดือนเนี่ยขาดับได้แล้วตัวผู้
สี่เดือนจับขายได้ละ
จ้ะ
ครับ
บางบางที่ก็สามเดือนแล้วแต่ลูกแพะมันจะโตช้าโตเร็ว
ครับ นอกจากกฐินแล้วมีอย่างอื่นเสริมเขาไหมครับ
ก็ไม่ไม่มีมีแต่หญ้านี่แหละเพิ่มจางอาหารก็ไม่ได้เลี้ยงเขาหรอก
มีแต่หญ้าเนาะ ครับ
เลี้ยงแต่ผัก ผักบงผักบุ้งมันกินหมดแน่
กินหมด
จ้ะฉันก็เก็บมาบดปนกัน
อืม
กล้วยก็กินต้นมันใบมันกินหมด
ครับ คือกฐินนี้เราสับให้เขาอย่างนี้เลยเนาะ
ใช้เครื่องบด
ใช้เครื่องบด
จ้ะ
อ๋อบดเครื่องบดอยู่ไหนอยู่ข้างนอก
อยู่ไปถุนบ้าง
อ๋อ ครับ
มาแล้วตัดมาแล้วเราก็มาบดแล้วก็มาเทมันกิน
ครับ โห อย่างนี้แม่เขาก็ให้ลูกดีเนาะ
เนี่ยก็ออกลูกแฝด
ออกลูกแฝด
นี่ก็ออกแฝด
ครับ
มีแม่แฝดอยู่สามแม่สี่แม่
โอ้ พ่อพันธุ์มีกี่ตัวครับเนี่ย
มีตัวเดียว
ตัวเดียว
แต่เดี๋ยวนี้มันอยู่บ้านลูกสาวโน่น
โอ้ เป็นอะไรที่ชอบมากเลยเนาะกฐินเนาะ
ชอบโอ้กฐินนี่ถ้าไม่ได้กินมันก็ร้องนะ
ครับ
แต่ถ้ามันได้กินผักอย่างเดียวมันก็ไม่ค่อยเอาหรอกมันชอบกฐินเยอะ
ครับผม ผมดูแล้วเขาน่าจะชอบมากเลย
ชอบมากเลยกฐิน
<laughs> ครับ
แต่ถ้าเรามีเวลานะ
ครับ
ไปตัดมาแล้วก็มาหมัก ใส่ใส่ถังหมักไว้
หมักเนาะ โอ้
เนี่ยถังดำฉันมาหมักไว้นะแต่ว่ามันหมดแล้ว
ครับ ในแต่ละวันป้าก็จะใช้ชีวิตอยู่กับแพะเนาะ ซะส่วนใหญ่
คุณก็แพะกับหลาน
ครับ
เลี้ยงหลาน
คือป้าทำอาชีพอย่างอื่นไหมครับ
ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำ
เลี้ยงแพะอย่างเดียว
เลี้ยงแพะขายอย่างเดียว
จ้ะ
ครับ
เลี้ยงแพะอยู่กับแพะอยู่กับหลาน
อยู่กับแพะอยู่กับหลาน
จ้ะ
บนพื้นที่ หนึ่งงานกว่า
ได้เนี่ยมาได้นะประมาณหนึ่งงานกว่าๆเนี่ย
ครับ ก็สามารถเลี้ยงได้แล้วเนาะ
ได้แต่ว่าเราเลี้ยงมันให้อิ่มอย่างเดียวตัดหญ้ามันพอกินอย่างเดียว
ครับ อ๋อ สำคัญคือเลี้ยงมันให้อิ่มอย่างเดียว
จ้ะมันถึงผอมมันไม่อ้วนเอยมันไม่ผอมเห็นไหม
มันก็โตได้นะครับเนาะ
จ้ะโอ้ยได้ เราเลี้ยงมันอิ่มอ่ะ
ครับ
เนี่ยเนี่ยคู่แฝดมันนะไอ้ตัวเนี้ย และไอ้นี่มันกินนมแม่มันมันตัวใหญ่แต่ว่าไอ้เนี้ยมัน กินนมขวดมันเลยไม่เท่าเขาแต่ว่ามันก็ตัวใหญ่
ครับ ครับผม ป้ามีเบอร์โทรไหมครับ
มีแต่จำไม่ได้หรอกเบอร์โทรโทรศัพท์ก็ไม่ได้มา
จำไม่ได้ เอาเหรอ
จ้ะ ฉันไม่ค่อยพกโทรศัพท์
อ๋อ ครับ
ทำไมเหรอเอาไปทำอะไรเหรอ
เผื่อเขามีคนมาขอซื้อไง
อ๋อ
โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณคุณป้ามากครับ ขอบคุณครับ
จ้ะ มาจากไหนเนี่ย
มาจากวังโป่ง
อ๋อ
ครับ
เนี่ยไปทางวังลวกเขาก็เลี้ยงเยอะแกะไอ้แพะนะ
เขาลวกเหรอ
วังลวกไม่ใช่เขาลวก
ตรงไหนไม่รู้
ไปเข้าทางนกขุยใต้
เหรอ
จ้ะ ทางแยกออกไปทางนู้น ที่หลังโรงเรียนมอก็มี
ครับ ดงขุยเหรอ
จ้ะ
อ๋อ
ออกไปหลังโรงเรียนมอเขาเลี้ยงกัน
ครับ
เขาเลี้ยงเยอะเลยนะเขาไม่เลี้ยงน้อย
เลี้ยงเยอะเนาะ
แต่นี่เยอะไม่ไหวเก็บหญ้าไม่ไหวแล้ว
อืม